มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหา เมณฑกปัญหาตติยวรรค วัตถุคุยหะทัศนปัญหาที่หนึ่งถามว่า ตรัสสอนให้สำรวมกายวาจาใจ เหตุไรจึงแสดงคุยหะวัตถุให้เสลพราหมณ์ดูในที่ประชุมเล่า ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชา มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ภาสิตังเจตัง สมเด็จพระพิชิตมารเมาลี มีพระพุทธฎีกาตรัสไว้ว่า กาเยนะสังวโรสาธุ สาธุวาจายะสังวโร มนสาสังวโรสาธุ สาธุสัพพทะสังวโร ดังนี้ กระแสพระพุทธฎีกาตรัสชนี้ว่าการสำรวมนี้ดีหนักหนา สำรวมกายก็ดี สำรวมวาจาก็ดี สำรวมจิตก็ดี และสำรวมได้หมดก็ดี ก็ประเสริฐ นี่แหละ สมเด็จพระเมาลีโลกเลิศ มีพระพุทธฎีกาตรัสสรรเสริญซึ่งสำรวมว่าดีดังนี้ ครั้นมาอีกพระชินสีเสด็จทรงนั่ง จตุนังปริสานังมัชเช ในท่ามกลางแห่งบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระองค์ไม่ได้สำรวมซึ่งบวรกาย จะมีความละอายหาไม่ได้ ไพล่พลิกคุยหาออกให้เสลพราหมณ์ดูเล่นที่ท่ามกลางมนุษย์และเทวดา ชิวหังนีหริตวา แลบพระชิวหาเลียเอาพระนาสิกและพระโสตทั้งสองข้าง แล้วแลบปกพระนราช กระทำประหลาดโลกในโลกนี้จะมีใครเหมือนพระองค์หาบ่มิได้ นี่แหละ พระพุทธฎีกาตรัสว่าสำรวมดีแล้ว ไฉนพระพุทธองค์จึงไม่สำรวมกาย ไม่มีอายอดสูไพล่ที่ลับออกให้เขาดูไม่สมควร เหมือนเขาว่ากิริยากับวาจาไม่เหมือนกัน กิริยาอย่างหนึ่ง วาจาพูดอย่างหนึ่ง ก็เหมือนพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งของโลก พระกิริยาจริตเห็นผิดกับพระโอษฐ์ อยังปัญโห ปัญหานี้เป็นอุภโตโกติ นิมนต์โปรดวิสัชนาตัดเสียซึ่งข้อวิมติกังขาในการบัดนี้ พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ซึ่งพระพุทธฎีกาสมเด็จพระมหากรุณาเจ้าโปรดว่า ให้บริษัททั้งสี่สำรวมอินทรีย์ สำรวมวาจา สำรวมกาย สำรวมได้หมดแล้วประเสริฐนี้ ใช่ว่าพระองค์จะไม่สำรวมกายวาจา จะว่าแต่พระโอษฐ์เปล่าหาไม่ได้เป็นอันขาดสมเด็จพระมุนีนาถเจ้าสังวรเป็นอันดี การที่สมเด็จพระชินสีเจ้าสำแดงพระคุยหะวัตถุที่ลับ อันอยู่ในฝักให้เสลพราหมณ์ดูนั้น เป็นด้วยเสลพราหมณ์จะใคร่เห็น ด้วยบุคคลใดวิมติสงสัย จะใคร่เห็นที่ลับของพระองค์ ถ้าผู้นั้นจะพ้นทุกข์จะได้มรรคผลแล้วสมเด็จพระทศพลเจ้า ก็ทรงอนุเคราะห์สำแดงแก่บุคคลผู้นั้น แต่ว่าสำแดงให้เห็นแต่พระฉาย คนทั้งหลายก็เห็นแต่พระฉายที่พระองค์กระทำปาฏิหาริย์ให้เห็นนั้น นี่แหละ สมเด็จพระสัพพัญญูเจ้า ทรงทราบว่าเสลพราหมณ์จะใคร่ดูอันหนึ่งเล่า พระองค์เจ้าทรงพระดำริทราบว่าเสลพราหมณ์นั้น เมื่อพระองค์ทรงพระกรุณาเอาออกให้เห็นแล้วจะสำเร็จมรรคผล สมเด็จพระทศพลเจ้าจึงสำแดงคุยหะวัตถุอยู่ในฝัก กระทำปาฏิหาริย์ให้เห็นเป็นเงาจำเพาะเห็นแต่เสลพราหมณ์ผู้เดียว ในท่ามกลางบริษัทมนุษย์เทวดานั้น สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนาว่า สมเด็จพระมหากรุณาเจ้า สำแดงให้แต่เสลพราหมณ์เห็นผู้เดียว บริษัททั้งปวงไม่เห็นนั้น โยมไม่เชื่อคิดดูก็สงสัย นิมนต์วิสัชนาไปให้โยมแจ้งก่อน พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดุจพระองค์มหาบพิตรกับบุรุษผู้นั้น บุรุษผู้อื่นเสวยทุกขเวทนา มหาบพิตรจะรู้จะเห็นความเจ็บในใจของบุรุษผู้นั้นหรือ พระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสว่า ความเวทนาในใจ ใครจะล่วงเข้าไปเห็นว่าเจ็บอย่างไร จะรู้จะเห็นก็แต่บุรุษผู้ที่เป็นทุกขเวทนาเท่านั้น พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า ยะถามีครุวนาฉันใด สมเด็จบรมไตรโลกนาถผู้เป็นที่พึ่ง เมื่อเหตุมาถึงพระองค์ พระองค์ก็ทรงทราบ ใครอื่นจะรู้เห็นเล่า รู้ก็แต่พระองค์เจ้า เหมือนบุรุษที่เสวยทุกขเวทนานั้น พระองค์รู้ว่าความกังขาของผู้นั้น สงสัยจะใคร่เห็น จึงกระทำปาฏิหาริย์ให้เห็นเป็นแต่พระฉาย ด้วยพระฤทธิ์ณบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ที่พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนาว่านี้ โยมยังสงสัย จงอุปมาอุปไมยให้ยิ่งไปกว่านี้ พระนาคเสนจึงวิสัชนาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรพระราชสมภารผู้ประเสริฐในราชสริงคาร เปรียบปานดุจภูตปีศาจอันเข้าสิงอยู่ในคนไข้ ย่อมกระทำให้กระวนกระวาย บุคคลทั้งหลายเห็นหรือประการใดณบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา เมื่อพูดเข้ามาสิงคนทั้งหลายซึ่งเป็นไข้ คนอื่นๆนั้น จะเห็นหาบ่ไม่ได้ จะรู้จะเห็นนั้นแต่คนไข้ พระนาคเสนจึงอุปมาต่ออุปมาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพร ความนี้ฉันใด เมื่อความสงสัยผู้ใดบังเกิด สมเด็จพระมหากรุณาผู้ประเสริฐรู้อัจฉาสัย ก็กระทำปาฏิหาริย์จำเพาะให้ผู้นั้นเห็นด้วยพระฤทธิ์ณบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสว่า ทุกกรังพันเต ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ซึ่งสมเด็จพระมหากรุณาเจ้ามาสำแดงคุยหาฐานให้เสลพราหมณ์ทัศนาการเห็นแต่ผู้เดียว จะกระทำยาก ด้วยเป็นที่แจ้ง ไม่ควรจะเห็นแต่ผู้เดียว นี่แหละโยมสงสัยชนี้ พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพร ใช่ว่าสมเด็จพระโรกุตมาจารย์จะสำแดงพระคุยหฐานออกให้เห็นจริงๆหาบอกมิได้ กระทำไปด้วยพระฤทธินิมิตแต่พระฉายเท่านั้น ฝ่ายพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา สมเด็จพระศาสดาจารย์เจ้าสำแดงพระฉายให้เสลพราหมณ์เห็น เสลพราหมณ์เห็นแล้ว พระองค์เข้าพระทัยว่า เสลพราหมณ์เห็นหรือประการหนึ่ง เมื่อเสลพราหมณ์เห็นแล้ว ตัดเสียได้ซึ่งความกังขา สมเด็จพระมหากรุณาผู้ประเสริฐทรงทราบหรือ พระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูกระบพิตรพระราชสมภาร อันสมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาจารย์กระทำดังนี้ บุคคลผู้อื่นกระทำได้ยาก ด้วยสมเด็จพระพุทธองค์ผู้ทรงสวัสดิภาคนี้ ถ้าไม่เห็นอุปนิสัยสัตว์ไม่ทรงกระทำ ต่อเห็นว่า สัตว์สิ้นกรรมมีอุปนิสัยจะรู้ สมเด็จพระสัพพัญญูจึงกระทำสำแดงให้สิ้นสงสัย เพื่อจะให้สำเร็จแก่ธรรมวิเศษ เหตุฉนี้ภิแหละสมเด็จพระพิชิตมารเมาลีเจ้า ยังกิริยานี้ให้เสื่อมไป คือว่าไม่กระทำให้ต้องอัจฉาสัย ฉะไหนเลยโพธนิยสัตว์จำพวกนั้นๆ ที่มีอุปนิสัยจำเพาะจะได้เห็นเช่นนี้ก่อน จึงจะรู้นั้นก็จะเปล่าไปอันพระองค์เจ้ากระทำดังนี้ไซ ด้วยพระบรมโลกนาถเป็นชาติสัพพัญญูสารพัดจะรู้สิ้นทุกประการ มหาราชะ ขอถวายพระพร โยคันยูตถาคโต สมเด็จพระโลกุตมาจารย์ย่อมทรงทราบสิ่งอันควรประกอบเข้าอย่างโพธนิยสัตว์อันควรจะรู้มรรคผล ด้วยกลอุบายสิ่งนั้น สมเด็จพระสัพพัญญูก็ประกอบให้รู้ ตัสมาเหตุดังนั้น จึงทรงพระนามว่าสมเด็จพระสัพพัญญู มหาราชะ ขอถวายพระพร ปานดุจแพทย์รักษาโรค ย่อมประกอบเภสัชให้ชอบโรค ถ้าไข้พิษควรจะวางยาราก ก็วางยาให้ราก พิษจะได้ส่าง อันหนึ่งไข้ทำให้ปิดควรวางยาให้ถ่าย ก็ให้กินยาถ่าย ที่ควรจะพอกยาก็พอก ควรจะผ่าก็ผ่า โรคท้องถ่ายควรจะวางยาให้ปิด ก็วางยาให้ปิด แพทย์ย่อมยักย้ายถ่ายเทแปรผัน ประกอบยาตามโรคร้ายทั้งหลาย อันบังเกิดในกรัชกายชายหญิงหนุ่มสาวเด็กเฒ่าแก่ ประกอบยานั้นผันแปรไปตามแก่และปานกลางลูกเล็กเด็กน้อยตามอายุ จะได้ประกอบยายืนอยู่อย่างเดียวหาบ่มิได้ ย่อมประกอบยายักย้ายไปตามโรค ฉันใดก็ดี สมเด็จพระบรมโลกนาถบพิตรก็เหมือนแพทย์อันประกอบยารักษาโรคทั้งหลาย พระองค์เจ้าก็ยักย้ายผันแปรไปตามอัจฉาสัย เห็นสัตว์อันควรจะรู้นั้นด้วยเหตุสิ่งไร พระองค์ก็ให้รู้ด้วยเหตุสิ่งนั้น อันหนึ่ง จงทรงฟังซึ่งอุปมาอุปไมยใหม่ มหาราชะ ขอถวายพระพร ปานดุจสตรีภาพ มุนหะคัพภา มีครรภ์อันหลงไป จะคลอดบุตรก็จำจะสำแดงที่อันไม่ควรจะเห็น ให้หมอตำแยนั้นเห็น ด้วยปรารถนาจะให้บุตรนั้นออกมาสบาย มิได้คิดละอายอดสู ฉันใดก็ดี สมเด็จพระสัพพัญญูเจ้าก็เหมือนกัน เป็นด้วยพระกรุณา มิควรที่ว่าจะให้เห็นก็จำเป็นจำให้เห็นแต่พระฉาย ด้วยพระทัยหมายจะให้รู้มรรคผล อย่าว่าแต่สาธุชนเช่นเสลพราหมณ์มีความปรารถนาจะเห็นซึ่งอัทัศนียฐานเป็นที่อัปประมาณบัดสีนั่นเลย ทว่าผู้ใด ปรารถนาจะชมเชยดูแลซึ่งดวงพระราชหฤทัย พุทธเชยะ ได้เห็นแล้ว และอาจพ้นทุกข์ถึงมรรคผล สมเด็จพระทศพลเจ้า จำจะประกอบให้ชอบน้ำจิตน้ำใจ ให้ชอบอัจฉาสัย จะทรงสำแดงดวงพระหฤทัยออกให้เห็น ใช่จะเป็นแต่เท่านั้น อันสมเด็จพระสัพพัญญูเจ้านี้ แสนที่จะรู้วิเศษ เทศนากุสโล ฉลาดที่จะตรัสพระสัทธรรมเทศนา ทรงทราบอัธยาศัยสัตว์ สาธุชนเช่นพระนนท์พุทธอนุชาฉะนั้น ชอบจะประโลมล่อด้วยโฉมชาวสาวสุรางคณิกรนางสวรรค์ จึงจะค่อยวายคลายกระสัน สร้างห่างออกจากโฉมนางชนบทกัลยาณี หน่อเนื้อเชื้อชาติศากยวงศ์หลงละเริงเลยไปด้วยนางฟ้าทั้งหลาย แล้วจะกลับหน่ายใจ ได้สำเร็จแก่อัครธรรมวิเศษ เทวภวนังเนตวา สมเด็จพระบรมนายกเจ้า ก็พาเอาพระนนท์ขึ้นไปสู่สวรรค์ เทวกัญญาโยทัสเสติ พระองค์ก็สำแดงนางฟ้าให้พระนนท์เห็น ส่วนพระนนท์ก็ขมักเขม้นเจริญสมณธรรม หวังจะใคร่ได้นางฟ้า เหตุสมเด็จพระมหากรุณาตรัสประโลมว่า ดูกระพระนนท์เอ๋ย ถ้าท่านจะใคร่ได้ชมเชยนางฟ้า ก็จงอุตสาหะจำเริญสมณธรรมไป ก็จะได้นางฟ้า เมื่อพระนนท์เจริญสมณธรรมอยู่ ได้ยินเพื่อนพรหมจารีกันนินทา ก็ได้ความละอาย เบื่อหน่ายจากที่จะได้นางฟ้า ทรงจิตของอาตมาไปต่อพระนิพพาน มินานก็ดับกิเลสสำเร็จธรรมวิเศษอริยมรรคอริยผล นี่แหละ สมเด็จพระทศพล ตามปกติพระองค์ย่อมทรงติเตียนสุภนิมิตโดยอเนกบริยายแต่เพื่อจะทรงประกอบให้ชอบอัจฉาสายพระนนท์ ยังพระนนท์ให้สำเร็จมรรคผล จึงพาไปสู่สวรรค์เทวโลกให้เห็นนางฟ้าอันมีรูปโฉมงามหนักหนา เช่นนั้นเหตุฉนี้จึงว่า เทศนากุสโล พระองค์ทรงฉลาดที่จะตรัสพระสัทธรรมเทศนา ปุณะจะปรัง ใช่จะมีความว่าแต่เท่านี้หาบ่มิได้ เหมือนพระจุลบันทกกระนั้น โกรธกับพี่ชายจะไปศึกเสียแล้ว สมเด็จพระทูลกระหม่อมแก้ว ทรงทราบอัธยาศัยว่า พระจุลบันทกนี้ บารมีสร้างมาจะรู้ธรรมวิเศษ เหตุดังนี้ จึงประทานท่อนผ้าให้แล้ว บอกคาถาให้พระจุลพันธก ให้เอามือลูบลงที่ท่อนผ้า ภาวนาว่า ระโชหะระนัง จำเริญไปก็ได้สำเร็จแก่ธรรมวิเศษ ถึงซึ่งภาวะประเสริฐ มีวสี ชินะสาสเน ในพระศาสนาของพระชิเนนทรบพิตรเจ้า ใช่แต่เท่านั้น สมเด็จพระสัพพัญญูเจ้า ทรงทราบอัธยาศัยของพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อโมฆราชพราหมณ์ ผู้ถามปัญหาถึงสามครั้ง สมเด็จพระบรมโลกนาถเจ้ารู้ว่า พราหมณ์จะทำลายเสียซึ่งมานะแล้วจะได้สำเร็จแก่ธรรมวิเศษเกษมสาร วสีภาวัง ชำนาญในอภิญญาหก นี่แหละ สมเด็จพระบรมนายกผู้ประเสริฐ ทรงประกอบให้ชอบอัธยาศัยโดยวิเศษ ฉลาดเลิศที่จะเทศนาโปรดสัตว์ทั้งหลายขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชาบรมกษัตริย์สิ้นสงสัยโสมนัส มีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา อายังปันโห อันว่าปริศนานี้ พระผู้เป็นเจ้าช่างแก้ไขให้แจ่มแจ้ง มิให้เคลือบแคลงสงสัย ขหานังกัตตวา บรรดาจะให้จนอยู่ พระผู้เป็นเจ้ากระทำให้เคลื่อนคลายหายไป มิอาจให้จนได้ กลับแก้ไขให้วิเศษ พหุวิเทนะการเนนะ ด้วยเหตุมีประการต่างๆชักอุปมาเปรียบปรายพร้อมด้วยอธิบายบทอักษรวิจิตรบวรเป็นอันดี อันธการโร บรรดาพระศาสนาจะมืดมนลับแล้ว อาโลกโต พระผู้เป็นเจ้าก็กระทำให้ผ่องแผ้วสว่าง คันดิพินา ทำลายล้างเสียซึ่งคำปรับประวาทอันฟั่นเฟือ เลิศเหลือในการปรีชา ชินะปุตตานังจักขุตยาอุปาทิตัง พระผู้เป็นเจ้าให้ตาทิพย์บริสุทธิ์ แก่ชินินทรบุตรอันจะเกิดมาเมื่อปัจฉิมาในการบัดนี้ วัตถุคุยหาทัศนปัญหาที่หนึ่งจบเท่านี้